สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมมาด้วยลุคสบายๆครับอยู่ที่ร้าน The Decorum ครับวันนี้ก็เป็นวันว่างของผมนะครับ ก็จริงๆจะไป Central World ก็เลยแวะมาดูที่ The Decorum ก่อนนะครับนี่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแบบเช้าๆนะครับ ร้านเพิ่งเปิดเลย วันนี้ Total Look ของผมครับเพื่อนๆมาด้วยเป็น Safari Jacket นะครับ อันนี้เป็น Bespoke นะครับนี่เป็นผ้าลินินนะครับ แล้วก็เป็น knit แล้วก็เป็นเข็มขัดนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงจีนนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับวันนี้ครับผมใส่รองเท้ามาเป็น CJ ครับ Salvi นี่ Crockett and Jones ใส่สบายมากนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูว่า match ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะไปถึงกระเป๋านะเพื่อนๆ ผมมองเห็นสิ่งนี้เข้ากับหน้าฝนของเรามากๆ นี่เลย ร่ม แต่ไม่ใช่ร่มธรรมดานะครับเพื่อนๆ ดูซะก่อน นี่ Fox นะครับ Fox Umbrella สวยมาก เห็นไหมเป็นไอเทมลับที่หลายๆคนเนี่ยมองข้าม แต่ผมว่ามัน complete look ของเราได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวไว้กางให้เพื่อนๆดูเนาะและตอนนี้ครับเราอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มนะครับ สวัสดีนะคร
สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
ับ นี ช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนิดนึงครับ
ครับ ชื่อลิมนะครับผมเป็นsales
นี่คุณลิมนะครับ
senior อยู่ที่ร้าน The Decorum สาขาเกสรนะครับผม
นี่เดี๋ยวผมให้ดู total look ของคุณลิมก่อนนะครับ นี่ดูสุดสวยมาก ดูนะครับ คุณลิมครับ ช่วยหมุนตัวให้เราดูนิดนึงได้ไหมครับอันนี้เป็นของ
ของแบรนด์ RCC ครับผมตัวเนี้ยจะเป็นmade
อาเซซี่
to measure based on pattern bespoke ของตัวของผมเองนะครับผม
ครับ ตอนนี้ราคาของอาเซซี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็จะถ้าเกิดเป็น MTM จะเริ่มต้นที่ประมาณ 90,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็น bespoke เริ่มต้นที่
90,000 บาท
100,000 กับ 1,000 บาทนะครับผม
101,000 บาท
ใช่ครับ
โดยคำแนะนำจากประสบการณ์ที่มีหลายชุด
ก็
ควรจะเป็น bespoke ก่อนไหมฮะ
จริงๆควรเริ่มต้นจาก bespoke ก่อนให้เราแบบว่ามี pattern ที่เป็นแบบของตัวเราเองหรือจริงๆแล้วพวกเรื่องงาน bespoke กับงาน MTM เนี่ย
ครับ
มันก็ใช้ความละเอียดที่ต่างกันแบบว่า
อืม
ในแง่ของงานมืองานการตัดเย็บในแง่ของ pattern ของตัวเองด้วยเพราะว่า pattern MTM ก็จะเป็น
ครับ
pattern ที่เป็นแบบ
ดู detail
ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็น
ครับ
pattern bespoke จะเป็น pattern ที่เป็นของตัวเราเองเพราะฉะนั้นนะพอมันตัดออกมามันก็จะต่างกันพอสมควรเลย
อืม ครับ
ฉะนั้น ถ้าเกิดสมมติว่าอยากลอง bespoke ครั้งแรกผมแนะนำกับ RCC ครับ
โอเค เขาก็ชี้ให้ผมเนี่ยตัด bespoke 1 หรือ 2 ชุดก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยตัดเป็น
เป็น MTM
MTM นะครับเพื่อนๆ
เสริมครับใช่
เตรียมเงินเอาไว้ 300,000 ครับ 2 ชุด
ใช่
เขาเริ่มต้นที่แสนต้นเนาะ เราจะไปอยู่ที่แสนกลาง
ใช่ใช่ ใช่
คราวนี้ครับเพื่อนๆ เราจะมาดูกระเป๋ากันดีกว่า นี่ ราคาแรงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
55,000 บาท
55,000 บาท
ทำไมเขาถึงแพงครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ด้วยแบรนด์นี้นะครับ เพราะเป็นตัวแบรนด์ที่เป็นตัว shoemaker แล้วก็ทำเป็น bag maker ด้วย เพราะงั้นงานมือทั้งหมดเป็นงานที่แบบว่าทำใน Florence เองทั้งหมดเลยโดยตัวเจ้าของเขาเองนะครับผม่
นี
เพราะ
ชื่อแบรนด์ก็คือ II Micio
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าเขาเป็น artist เนาะผมว่า
ใช่
คือทุกอย่างของเขาเนี่ยเป็นงาน craft แบบ craft จริงๆ
ใช่ครับ
ก็คือว่าที่เพื่อนๆเห็นแบบทุก stitch ของเขาเนี่ยคือเป็นงานมือหมด แล้วก็เป็นการเย็บมือจริงๆ ที่เย็บออกมาได้สวยมาก แล้วคนที่เล่นพวกเครื่องหนังนะครับ โดยเฉพาะผมที่รักกระเป๋าเนี่ยน้อยมากเลยที่ผมจะเห็นแบรนด์ที่เย็บด้วยมือนะ ถ้าพูดตรงๆ ถ้าไม่ใช่ Hermes เนี่ยก็หาแทบจะไม่ค่อยได้ในปัจจุบัน
ใช่
แต่เนี่ยเขาเย็บด้วยมือแล้วสวยมากเพื่อนๆ ทั้งหมดเลย ก็แน่นอนว่างานมือนะครับ ทุกฝีเย็บก็คือเหมือนเครื่องประดับชั้นดีของกระเป๋า ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง อย่างที่สองที่ผมเห็นก็คือหนังดีมาก เบา
เบาครับเพราะว่าตัวหนังมันเขาไม่ได้เป็นหนังแบบหนาทั้งแผ่นเขาเอามาฝานให้มันบางลงเพื่อให้มันแบบว่าเบาบางให้
ถ้า ช่วยถือให้เราดูนิดนึงได้ไหม
เราสามารถแบบ ถือง่ายจริงๆด้วยความเป็น tote bag อะครับผมมันก็เหมาะกับเป็นแบบใช้ everyday look ไม่ว่าเราจะถือหรือว่าแบบขึ้นไหล่ ตรงนี้ก็ใช้ได้ครับ หลักๆแล้วตัวเนี้ยเขาจะออกแบบมาให้ถือซะมากกว่า ใช่ด้วยแบบ proportion ของตัวกระเป๋าใช่ครับ
สวยมากครับเพื่อนๆ
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใส่สูททุกวันแต่ก็ใส่เป็น casual look แล้วก็ถือกระเป๋าใบนี้ไปก็ได้
โอเค คือหนัง grain ของเขาอะครับ เขามีการฝานให้บาง พอบางปุ๊บเนี่ย หนังทั้งใบจริงๆ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามีน้ำหนักที่เบา ผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับ ผมว่ากระเป๋าโททที่เป็นหนังทั้งใบเนี่ย เราอาจจะหาได้ทั่วไป แต่จะหาที่เบาเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร เดี๋ยวผมจะขยับมุมให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นกระเป๋าได้ชัดเจนมาก ผมให้ดูแสงมุมนี้ นี่ หลายคนอาจจะเห็นใน Instagram ของ The Decorum นะครับ ผมให้ดูแสงในมุมต่างๆ สีของเขาเนี่ยมันจะเป็นออกโทนยังไงดีครับ
ออกโทนน้ำตาลครับใบนี้ใช่
น้ำตาลน้ำตาล มีความเบอร์กันดี้นิดๆแล้วก็เป็นสีที่แบบแตกต่างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับกุ้นขอบ contrast ด้วยสีแทน
นี่แหละ นี่คือไม้ตายเขาเลยอะเวลาที่เรามองจาก top view มาเนี่ย มันคือเขาเรียก less is more อะเพื่อนๆ เป็นงานมือหมดเลย
ใช่ครับ
ทั้งเย็บมือ อันนี้ก็ลงมือ
ใช่
นะครับ แล้วก็ เรียบๆ แล้วก็โชว์คุณภาพการ stitch หนังดีแน่นอนนะครับ เม็ดสวยมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก นี่ ขอถือให้ดูกับ Total Look วันนี้หน่อยได้ไหมครับ เนี่ยใส่กับสูทชุดนี้ก็ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ เข้าใจที่ความเป็นสีน้ำตาล ประมาณนี้ของเขามันแทบจะไปกับ
นี
ทุกสูทได้
่
ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบใส่สูท navy สูท charcoal สูท medium grey ก็ไปได้หมดเลย
ไปได้หมดเลยนะครับ
ใช่อย่างวันนี้ผมใส่เป็นชุดออกแนวสีเบจนิดนึงมันก็ไปได้หมดเลยเหมือนกัน
เยี่ยมมาก ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นในมุมแล้วก็แสงต่างๆครับเพราะว่าสีเขาเนี่ยมันจะเล่นไปตามแสงที่มาตกกระทบนะครับนี่ขนาดดีมาก คุณลิ้มสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบ180อะครับ
เห็นไหมครับนี่ถ้าคุณลิ้มถือได้ผมก็ต้องถือได้เพราะเราสูงใกล้กัน เห็นไหมครับ แล้วก็เขายังมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราต้องการจะขยายกระเป๋าเราสามารถที่จะเปิดแบ็คทางด้านข้างเห็นไหมครับ
ใช่ ก็เปิดได้ นี่ มันก็จะขยายได้อีกพอสมควร
นี่ก็จะขยายได้อีก เยอะมาก ก็เรียกว่าเป็นใบจบเลยเนาะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าใช้เป็น everyday use ก็ได้นี่เบาจริงๆมีเข้ามา2สี
ใช่อะมีสีนี้กับสีเขียว
มีสีนี้กับสีเขียวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูฟังก์ชันทางด้านในให้เพื่อนๆได้ดู
อยากเขานะครับ
interior ทางด้านในเนาะสีก็เข้ากับรองเท้าผมเลยวันนี้ตั้งใจมาลองมากๆอย่างแรกเลยดูโลโก้ของเขานะครับนี่ เห็นไหมครับ โลโก้ก็สแตมป์ดีมากแล้วก็เขียนว่า made in Italy นะครับบอกแล้วว่า Quiet Luxury จริงๆเอานิ้วปิดหายไปแล้ว
อืม
คือไม่โชว์อย่างอื่นเลยนอกจากคุณภาพแล้วก็ มีช่วงของการใช้หนังตรงนี้ที่ถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ lining ทางด้านในก็จะเป็นผ้านะครับ เพื่อนๆตัดเย็บเนียบมากนะ ผมอยากให้ดูการ finishing ทางด้านใน เนียบจริง สมราคา ถ้าเป็นราคาแบบกระเป๋าหนังระดับนี้ครับถ้าเป็นแบรนด์เนมนะผมว่า 50,000 ก็เป็นราคาปกติเนาะ
ใช่ครับ
หาไม่ได้ด้วยซ้ำครับแต่เนี้ยเป็น artist ถ้าจะจ่ายตังค์ให้ Micio เนี่ยก็คือเป็น artist ที่มีงาน craft ที่ดีมากเป็นงานมือแล้วเขาก็ทำรองเท้า bespoke ด้วยแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นที่เรียกว่าไปเปิดตลาดในยุคแรกๆที่อิตาลีเนาะอยู่ที่ฟลอเรนซ์นะครับแล้วก็ niche มากนะครับ แล้วกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็เป็นแบบ ต้องเป็นมหาเศรษฐีอะแล้วก็ซื้อแบบใช้ชิลๆ ใบนี้จะมีความแบบ slouchy ก็คือมีความ soft ตามสไตล์ของหนัง grain นะครับแล้วก็มีความเบาลองถือให้เนี่ยเพื่อนๆลองดูเขาจะมีความเบา
ใช่ ใช่ มันจะใช่แต่มันก็ยังมีความทิ้งตัวเป็นทรงของเขาอยู่ใช่อันนี้คือข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลยก็จะเป็นทรง
มากๆ
ใช่
วันสบายๆ relax ดีมากเลยเนี่ยอันนี้นะ pair กับรองเท้า Shark Solovia นี่เพื่อนๆรองเท้าอยู่ตรงนี้ของ Decorum มีสีพิเศษมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสีเบอร์กันดีกับสีเนวี่
เดี๋ยวผมจะลองให้ดู สวยมากเป็นอะไรที่ฮิตมากตอนนี้ ต้องมีของมันต้องมี
ใช่ เพราะเดี๋ยวโซโลเวียเองก็จะมาจัด trunk show ที่ร้านกันด้วยนะครับ ก็ติดตามข่าวสารต่อได้
นี่ Decorum ก็เป็นคนบุกเบิกเลยเนาะตอนนี้กลายเป็นผู้ชายทุกคนอ่ะอยากจะได้รองเท้าแตะของแบรนด์นี้ และนี่เป็นสีใหม่ล่าสุดด้วย เนี่ยเข้ากับเสื้อของ The Decorum ล่าสุดที่เป็นโปโลครับ
อ่าใช่โปโล
ก็ซื้ออันนี้ ซื้อกระเป๋าใบนี้ แล้วก็ซื้อเสื้อนะครับเข้ากันเลยอ่ะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ใน ad ของเขาเลย นี่เป็นสีหนึ่งที่สวยมากเดี๋ยวไว้ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเบามากผมซื้อดู แล้วก็ top view ก็สวย สวยไหมเพื่อนๆ ดีไหมครับดีเนาะ เข้ากับลุควันนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่านอนไม่หลับคนนอนไม่หลับ มีเข้ามากี่ใบอะครับผม
จริงๆเข้ามาอย่างละใบเองครับ
ตายแล้ว
ใช่ด้วยความที่มันไม่ได้แบบเขาไม่ได้เป็น mass production
คือกว่าจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาแล้วก็เข้ามาไม่ได้เยอะมากในแต่ละรอบแล้วก็ต้องรอ
ใช่ ใช่
แน่นอนว่ายังไม่ค่อยมีใครถือ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเก๋ตรงนี้แหละเราต้องเป็น leader ใช่ไหมเพื่อนๆเราเป็นยานพ่อเราต้องเป็น leader ก่อนที่จะคนอื่นถือเราต้องถือก่อน เอาสวยไม่สวยดูก่อน เล่นแสงเล่นสีเนี่ยไม้ตายการใช้สีแล้วตัดกับด้ายสีขาวเรียบๆจบ เนาะ น่ารักจริงๆ ผมก็ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับที่อยากจะพรีวิวรองเท้าไปด้วย จริงๆคีย์หลักของเราคือกระเป๋าแต่ว่าพอเราเห็นของดีเราก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆชมอันนี้เป็นแบรนด์หนึ่งที่ถ้าใครติดตามช่องผมสมัยที่เขาเข้ามาแรกๆในประเทศไทยนะครับซึ่ง The Decorum ก็เป็นที่แรกนะที่เป็นคนบิวแบรนด์นี้ก็คือเป็น Jacques Solivier อ่านว่าอะไรครับที่ถูกต้อง Slovia
ใช่ เออนี่อ่านว่า Shark Slovier
Jacques
Shark Slovier ครับพูดยากนิดนึง
Jacques Solivier นะครับเพื่อนๆ
ใช่ ถ้าเกิดพูดแบบ
อีกรอบได้ไหมฮะอีกรอบ
มันคือ Shark Slovier ครับใช่
นะ Jacques Solivier ซึ่งอันนี้เป็นกล่องแบบใหม่แล้วนี่แล้วก็มีถุงรองเท้านะครับแล้วก็ถุงเท้าเขามีความน่ารักมากเพื่อนๆช่วยกางให้ดูนิดนึงได้ไหมครับผมอ่ะเพื่อนๆดูนะเป็น innovation เนาะ
ใช่
นี่
คือมันจะแบ่งครึ่งมาให้ทำให้รองเท้ามันแบบไม่สีกัน
เห็นไหมเวลาที่เราใส่เนี่ยซ้ายก็ข้างนึงขวาก็อีกข้างนึง
ใช่ครับ
ผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบว่าอยากจะพกอีกคู่หนึ่งจริงๆมันใส่เข้าไปได้เลยก็ได้
สองคู่ก็ได้เนาะจบเลย
แบบตบตบลงไปเลย
เฮ้ย
ใช่ครับ
เลิศอะเพื่อนๆชอบมากเลยนี่แล้วก็กล่องเป็นแบบใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองใส่มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะซื้อรองเท้าของแบรนด์นี้ไหม
สำหรับแบรนด์นี้ครับด้วยความที่หนังตัวนี้เป็นหนังแกะนะครับผมมันมีความยืด
ครับ
แล้วก็มันก็จะนุ่มตั้งแต่แรกที่ใส่เพราะฉะนั้นอ่ะผมแนะนำให้ลดไซส์ลง1ไซส์จากไซส์ปกติที่ใส่ช่วงแรกให้แนะนำให้ใส่แน่นไปเลยแต่ไม่ถึงขนาดแบบว่ากดหน้าเท้าเราจนมากจนเราแบบเจ็บไม่ไหว
ครับ
ให้ใส่แต่ว่าแนะนำให้ใส่แน่นเพราะว่าหนังแกะอย่างที่ผมบอกคือ
อืม
มันนุ่มตั้งแต่แรกเพราะงั้นอัตราการขยายตัวมันสูงมากกว่าหนังวัวนะครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่แน่นไว้ก่อนจะดีที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดส้นได้ในอนาคตครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติผมใส่เป็นเบอร์ 42 ก็จะต้องลดไซส์มาเป็น 41 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีที่เป็นสีใหม่ล่าสุดที่มีที่
ใช่ ใช
The Decorum นะครับออกแนวแบบม่วงๆเบอร์กันดี้เบอร์กันดี
่ ม่วงๆถ้าตามกล่องก็จะเขียนว่าสีพลัม
้ สีพลัม
ใช่แต่ถ้าเกิดเราแบบเห็นภาพง่ายสุดก็คือเบอร์กันดี้
เบอร์กันดี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงราคาสูงนะหนึ่งเลยอ่ะก็คือหนังที่เขาใช้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันคือผืนเดียวเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
คือตั้งแต่ตรงเนี้ยครับยาวมาจนถึงส้นยาวมาถึงตรงเนี้ยมันคือ pattern ของหนังเนี่ย ที่เขาตัดเป็น pattern เลย อันนี้ต้องเป็นความ create ของเขามากๆแล้วก็พื้นของเขาตรงเนี้ยก็เป็นสีเดียวกันกับ ตัวรองเท้าอะนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยใช้หนังเยอะมากนะครับแล้วก็การตัดเย็บเนี่ยดูแน่นหนามาก
ใช่
พื้นก็เป็นหนังใช่ไหมครับ
ใช่พื้นก็เป็นหนังเหมือนกันครับเป็นหนังที่แบบว่าใช้เครื่องเนี้ยขูดให้มันเป็นแบบ texture ขุยเพื่อให้เท้าเรามันไม่ลื่น
อืม
เป็นตัวกันลื่นโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเนี้ยใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันเริ่มกลายเป็นแบบเรียบๆแล้วเอานำกลับมาที่ Brief H ได้
อ่า
ทางเราก็สามารถทำให้มันกลับไปเป็น texture ได้เหมือนเดิม
เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ สีสวยมากเลย นี่ครับเพื่อนๆน่ารักไหม น่ารักไหมครับ น่ารักมาก เอาสิเอาสิสบายๆเนาะ วันชิลๆเดินเล่นเกสรแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไป grocery shopping ซื้อนู่นนี่นั่น เฮ้ยน่ารักเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกับกระจกนะ จริงๆสีเนี้ยผมว่าก็เข้าได้กับทุกสีเลยนะ
ใช่ครับ
มันแพงง่ายกว่าที่ผมคิดอีกอะ แล้วก็ unique มากด้วยครับ คุณน้ำธนัทเอสเนี่ยเชียร์ผมสุดๆบอกคุณจ๊อบต้องมีเพราะว่ามันเหมือนการที่เราได้พักเท้าแล้วก็มี character แล้วก็ดูสุภาพ คือใส่ไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นของแบรนด์นี้ อันนี้ผมใส่เป็น 41 นะครับเพื่อนๆขอน้องกระเป๋ามาให้นิดนึงได้ไหมครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูกับกระเป๋านะฮะ นี่เลยครับเพื่อนๆเข้าไหม เออ นี่พร้อมไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเนาะ
อืม
ไปซื้อกับข้าวจ่ายตลาด วันสบายๆ ดูเป็นแบบว่า effortless ไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆคือตั้งใจสุดๆ ตั้งใจและลงทุนครับ เพื่อนๆมาจัดกันนะคู่นี้
500 ใช่ครับ
9,500 บาท แล้วใครที่แบบอยากได้พื้นเป็นพื้นแบบ half sole แปะไปเลยกันลื่น ก็ไปติดที่ Brief H ได้
ใช่
ผมต้องแวะไป The Decorum City บ้างเนาะ มีไปทำคอนเทนต์ที่นั่นบ้าง ตอนนี้อยู่ที่ Penthouse นะครับเพื่อนๆ เข้าสีสวย ใส่แล้วเท้าเราอาจจะดูขาวดู bright ดูแบบมีความเป็นผู้ดีมาก
ใช่เพ ราะด้วยตัวสีเขาด้วยครับ
ๆเนาะน่ารัก แพรกับกระเป๋า Micio จบ กลับมาอยู่กระเป๋าครับเพื่อนๆนี่เนาะสีสวย ตอนนี้ผมเห็นมีเชิ้ตเข้ามาเติมสต็อกด้วยใช่ไหมครับผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ก็ได้มีเป็นของฝั่งยี่ห้อ
นี่
Riceland นะครับ
Bryceland จริงๆเพิ่งมาทำอะไรนะ trunk show
ใช่ เพิ่งมาทำ trunk show ไป ก็จะมีของเป็นส่วนของ Sawtooth Westerner ครับจะมีทั้ง chambray ผ้า dobby แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นผ้ายีนด้วยแต่แค่พวกของผ้ายีนนี่ก็ จะ
ตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ออน อยู่ประมาณ10,000 กับ 500 บาทนะครับ
เท่าไหร่นะครับ
10,000 กับ 500ครับ
10,000 กับ 500
ใช่ครับ
ถ้าเป็นพวกเชิ้ตแบบนี้ครับ
ใช่ครับก็
ประมาณ 8,000 9,000
ปรับ 8,000 9,000 ประมาณ
ช่วยยกออกมาให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
ใช่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบขายดีที่สุดของร้านจะเป็น Sawtooth
เฮ้ยมันเป็นการเล่นสีด้วยใช่ไหม
ใช่ด้วยความที่เป็นผ้า chambray ครับมันเป็นผ้าที่แบบผ่านการฟอก พอผ่านการฟอกเนี่ยบอลสีเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่ค่อยเท่า
ผมเห็นคุณบอลใส่ตัวนี้ใช่ไหมคุณบอลใส่ตัวนี้ใช่
ใช่ครับตัวเป็น Royal Coral ครับเป็นลายปะการัง
ช่วยหยิบให้ดูนิดนึงได้ไหม ปะการังนี
ใช่ค่รับ ก็ตอนทางโชว์ก็ยอดออเดอร์สูงมาก
เฮ้ยเพื่อนๆงานดีมากนะเพื่อนๆดูฝีเย็บเขาสิ ดูฝีเย็บสิ เอ้ยตัวนึงตกประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอครับ
เป็นหมื่นไหมหลักหมื่นไหมเนี่ยละเอียดมาก
ตอนนี้ก็10,000 กับ 500เหมือนกันครับ
มีผ้าสบายมากเลย
ใช่เป็นผ้าเลยอนนะครับ มันจะนิ่มๆใส่รูท
การเก็บขอบโค้ง เห็นไหมมี detail ด้านนี้เรียบนะเปิดออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่
แล้วลายเชื่อมต่อนะ เอาสิ มันค่อย luxury เนาะตอนนี้ คนมาหาของอะไรแบบนี้เยอะไหมครับ
ใช่ก็เอาจริงๆก็เยอะขึ้นครับยิ่งพอมาอยู่เกสรก็เยอะขึ้นพอสมควร
เทรนด์แบบ
ใช่ครับ
ตอนนี้คนกำลังมองหาอะไรที่มันเรียบๆไม่ตะโกน
ใช่
คุณภาพดีใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แปลก
ส่วนใหญ่แบรนด์ของแบรนด์นั้นก็เป็นแบรนด์ที่แบบก็ niche พอสมควรเพราะเขาเป็นแบรนด์ที่จะเอาของวินเทจมาทำเป็น reproduct
อืม
ขึ้นมาใหม่แต่ทุกตัวตรงนี้ก็จะเป็นแบบของที่เป็นวินเทจหมดเลยแต่เขาก็จะ repro ขึ้นมา
อืม
ให้มันแบบใส่ได้ง่ายกับยุคปัจจุบันมากขึ้น
อา เห็นไหมครับก็ นี่นะแต่ละครั้งที่เรามาเราก็จะมีดารามาเล่าเรื่องให้เราฟัง
อืม
มีเข็มขัดมาเติมสต็อกแล้ว
ใช่ครับมีสองสี
นี่อันนี้เป็นของแบรนด์
ซิมโมนอตโกดาร์ครับ
Simonot จริงๆเขาดังเรื่องของ Pocket Square มากสวยมาก
ใช้สแควร์ใช่
อันนี้ตกเส้นเท่าไหร่นะฮะ
6,250ครับ
แต่เพื่อนๆดูนะ หัวเข็มขัดเขาไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะ เห็นไหม
เป็น brass ทั้งแท่ง ใช่ไม่มีผสมเลยเพราะงั้นนะเวลาใช้ไปมันก็จะเกิด patina มันก็จะแบบมีความเอกลักษณ์ของแต่ละ คนที่ใช้ตัวหนังก็เป็นหนังกลับทั้งเส้น
หนังดีมากเห็นไหมเพื่อนๆเข้ากับแหวนบาวไปโอ๊ตของผมในวันนี้เลย
ใช่ครับ
หนังดีอะไหล่ buckle สวย จริงๆยังมีอีกใบหนึ่งที่เป็นคลัช
ใช่
นี่ของ Micio ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อเขาเนี่ยมันแปลว่าแมวในภาษาอิตาเลียนใช่ไหมเพราะเขาเป็นคนที่แบบรักแมวแล้วก็เน้นแบบอิสระ
ละเอียด
freedom นะครับโลโก้สวยมากอันนี้จะเป็น signature ของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับที่เป็นแบบว่าการถักเป็นแบบเป็นวง ใช่
นี่ตกใบละ
45,000ครับ
เห็นไหมเพื่อนราคาเขาไม่ธรรมดานะ แต่ถือปุ๊บเนี่ยรู้เลย เฮ้ยสวยสวยสวย ผมชอบ top view เขามากเลยอะ สบายสบาย เป็นคลัชที่ <coughs> ใส่ของได้จริงมี character นะครับแล้วก็งาน craft แน่นอนอ่ะอันนี้คือนั่งตัดทีละอันนั่งถักทีละอัน
ใช่ ใช่
แล้วก็งานดีละเอียดนะครับแน่นอนว่านี่งานมือ แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆคือซิปของเขาเนี่ยเขามีการเห็นไหมสลัก แล้วก็ใช้ซิปเป็นสีส้มนะครับเห็นไหม detail แล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะเปิดทางด้านในให้เพื่อนๆดูนะครับช่วยเปิดให้นิดนึงนะครับ นี่ อ่ะเพื่อนๆครับ นี่ ใส่เครื่องใส่ของเนาะ มีเข้ามากี่ใบใบเดียว
ใบเดียวเลยครับ
มีชิ้นเดียวครับเพื่อนๆเนี่ยถืออย่างนี้ก็เท่ ถืออย่างนี้ก็ได้ หนีบก็ได้ ฝากช่วยเป็นตัวแทนหมู่บ้านถือให้เรานิดนึง
ได้ครับ อย่างนี้พอที่ทำ strap มาก็เผื่อแบบมือไม่ว่างก็ใส่ strap เอาถ้าเกิดสมมติว่าถืออย่างนี้ก็ได้ครับ
คุณอู๊ดเอาไหมคุณอู๊ด เนาะขำๆแบบถือไปกินกาแฟ
อืม
ผมบอกให้ว่าเห็นครั้งแรกเพื่อนๆอาจจะแบบนั่งคิดนิดนึงแล้วราคาเนี่ยคือต้องคิดเลย
อืม
แต่พอถือไปปุ๊บเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์ยิ่งเห็นมันจะรู้สึกว่าแบบยิ่งมีเสน่ห์แล้วก็หลงรัก เนี่ยสวยของจริงสวยมากเห็นไหมเพื่อนๆเล่นกับแสงใส่ของได้เยอะวันลำลอง
ใช่
สบายๆหนังยิ่งใช้ก็ยิ่งสวยแล้วใช้หนังเยอะมากนะครับ นี่ถืออีกรอบครับอีกรอบก็เข้ากับชุดวันนี้นะเนี่ย อ่ะแตกต่างอย่างมีสไตล์ 45,000 บาท
ครับ
ถ้วน tote เท่าไหร่นะครับ 55,000 เพื่อนๆเราเอา
โทษ55,000ใช่
tote ก่อนไหม
<chuckles>
<laughs> 10,000เราของไปทำงานก่อนเนาะแต่ถ้ามันจะเก๋มากเลยเนาะถ้ามีใบนี้อยู่ในใบนู้น
ใช่
แล้วหยิบออกมาเป็นใบนี้ เลิศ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  ชอบชอบชอบ อันนี้ก็เข้ากับรองเท้าผมเหมือนกันเนาะ สบายสบายชิลๆ top view classic menswear เนี่ยมีตังค์เท่าไหร่ผมว่าก็หมดตัวนะเพื่อนๆ เห็นไหมสวยไหม Less is more จริงๆ อะไรที่นี่จับอะขายได้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆ เนี่ย สวยเนาะ
อืม สี
มันดูมีชีวิตขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่
งานอวยตัวเองไงครับ สวยจริงเพื่อนๆ ก็ FC คนไหนนะครับ เงินเหลืออยากจะซื้อของขวัญเป็นของขวัญให้ Martin Phu เป็น FC ตัวจริงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อแล้วก็บอกทาง The Decorum Penthouse ว่ามอบให้คุณจ๊อบได้ ยินดีมากครับเพื่อนๆ จะมีไหม ต้องมีสิ ช่องเราเนี่ยมหาเศรษฐีเยอะแยะดูจอห์นลอบนิดนึงครับเพื่อนๆ
แอบให้
คู่นี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่เป็น unlined แล้วก็พื้น superflex
มันอะไรนะครับ
เป็นหนัง unlined ทั้งคู่ครับแล้วก็พื้น superflex มันก็จะงอ
แล้วก็พื้น Super Flex
ใช่มันก็จะงอได้เยอะ
โอเค มันต้องมีสักคู่เนาะ จอห์นลอบก็ต้องมี GG ก็ต้องมี <laughs> อาร์เดนก็ต้องมี พวกนี้มันเป็นประสบการณ์ครับ แบบมีสักคู่หนึ่งแล้วสุดท้ายเพื่อนๆจะเจอแบรนด์ที่ฟิตกับรูปเท้าของตัวเองเวลาที่คนถามผมเรื่องว่าอันไหนใส่สบาย คือมันขึ้นอยู่กับทรงเท้าจริงๆอ่ะเพื่อนๆ แต่ละแบรนด์เขาก็มีลาสมีทรงหุ่นที่ไม่เหมือนกันอ่ะ ผมสบายเพื่อนๆอาจจะไม่สบาย เพื่อนๆใส่สบาย ผมอาจจะไม่สบายเนาะ แต่คู่นี้แลดูว่า <laughs> น่าจะสบาย
น่าจะสบาย
คู่หนึ่งประมาณเท่าไหร่อะครับคู่นี้
คู่นี้นะครับบาท
4-5 หมื่นไหม
40,000
เนี่ยเพื่อนๆดูสิ น่ารักเนาะ มันดูเป็นแบบ ผมชอบอะไรแบบเนี้ย
คู่นี้48,500
48,500 ส่วนอันนี้ก็เป็นตำนานของเขานะครับ
โลเปส
อันนี้โลเปส เนี่ยช่วงโค้งเห็นไหม เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยฮิตมากเลยเนาะ
ใช่
จอห์นลอบ ทำไมคนญี่ปุ่นถึงใส่จอห์นลอบเยอะมากเลยอะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ทรงหุ่นด้านข้างอะเนาะ มันก็คือแบบ คือ luxury อะ มินิมอลนะครับ นี่สีนี้สวย มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่ากำลังมาเนาะ ก็คือตัวนี้
เดลาโนครับ เป็นโมเดล archive ที่จริงๆ John Lobb เขาไม่ได้ทำเราแต่เราขอให้เขาทำขึ้นมาใหม่
เนี่ยจริง
เป็น single strap
ผมว่าตอนเนี้ยไอ้รองเท้าที่มันเป็นแบบ formal อะไรแบบเนี้ยคนมีเยอะมากแล้ว แต่แบบเนี้ยมันคือสิ่งที่คนกำลังตามหา เพื่อนๆลองดูทรงหุ่นรองเท้าเขานะ เนาะมันก็สมกับความเป็นจอห์นลอบจริงๆอ่ะ มันแลดูแบบชิลๆแต่เรียบๆ clean อันนี้ก็ชอบ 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 นี่ อันนี้ตัวในหุ่นนะครับเพื่อนๆบุกเบิกบุกเบิก Ascot Chang งานเขาก็ดีจริงๆผมชอบแว่นตาครับ คุณตุ๊บตับจัดไปแล้ว แต่น้องเล็กมากเลยหน้าผมเนี่ยใหญ่ใส่ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นแบบว่าแบรนด์ที่ มีความเป็นวินเทจนะครับมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย Martin Phu ต้องเอาคอนเทนต์อะไรที่แบบแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็นร่มของแบรนด์ที่ชื่อว่า Fox Umbrella Classic Menswear ในเมื่อเราเนี่ยแต่งตัวแล้วมันต้อง complete look ด้วยร่มเพื่อนๆอันนี้เป็นไม้จริงๆจากธรรมชาตินะครับมี2แบบให้เลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไม้แบบ
ไม้ไผ่ใช
เฮ้ย่เพื่อนๆเขาคอโค้งสวยมากกับอันนี้เป็นไม้แบบ
อันนี้จะเป็นไม้เมเปิลครับ
นี่เพื่อนๆสวยมากแล้วก็เป็นแบรนด์เก่าแก่มากๆของอังกฤษนะครับนี่ Handmade in England นะครับ Fox Umbrella นะครับเพื่อนๆดูนะ1868โอ้โห Keeping you dry นี่น่ารักมาก ราคาอยู่ที่
3,850ครับ
เพื่อนๆออกคลิปไปปุ๊บเนี่ยผมว่าหมดแล้วนะ 3,850
ใช่
ร่ม1คันดูแลดีๆเนี่ยใช้ไปได้อย่างยาวนานเนี่ยสีนี้ก็สวยแล้วก็สีนี้ก็สวยเห็นไหม
ก็จะเป็นสีเรียบๆที่เอาไปใช้ได้ประจำเนี่ย
แล้วมันแต่ละอันอ่ะมันยูนิคมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมันก็เป็นทุกความที่เป็นไม้แบบไม้จริงๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถือให้เพื่อนๆดูอ่ะเท่ไหมล่ะ ฝนตกตกมาเลยพ่อจะโชว์ร่ม เดี๋ยวจะให้ช่วยกางอ่ะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย 3,800อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ เห็นไหมเห็นไหมมี detail มี detail
เป็นร่ม 10ก้านครับงั้นมันก็ไม่ก็หายห่วงเรื่องแบบว่า เรื่องโครงสร้าง ว่าจะไม่แข็งแรงยังไงก็แข็งแรง
แข็งแรงนะครั่บ
ใช
ใหญ่มาก ช่วยกางให้เราดูนิดนึง
ใช่เพราะว่า หนึ่งคนก็อยู่ได้สบาย
ถอยไปนิดนึงนะฮะถอยไปนิดนึงนะฮะ อ่ะเพื่อนๆดู หรือไม่เนาะเราซื้อติดรถ
ๆก็ใหญ่
โรลส์รอยเขาก็มี ติดรถสปอร์ตของเรา <laughs> สปอร์ตวินเทจ
เวลาเราทำเสร็จปุ๊บเราแค่สะบัดปุ๊บเดียวแล้วมันก็แห้งเลย
เห็นไหมเดี๋ยวนี้คุณเขาขายเก่งแล้ว เขาพูดคล่องแล้วครับเพื่อนๆนี่
จริงๆแค่ใช้แค่นี้ก็ได้แล้วครับ
จริงผมว่าถือแบบนี้เท่แล้วอะ เท่ไหมเพื่อน จับอะไรขายได้ทุกอย่างและอยากได้เองทุกอย่างไม่ใช่อะไรเลย เอ้ยเข้ากับแบรนด์ด้วยน้ำธนัทเอส เขาบอกว่า <laughs> เขาเก็บอันนี้ไว้ให้ลูกพี่ เพื่อนๆอยากดูผมลองไหม เดี๋ยวเราลองตัวนี้กันหน่อยเนาะดาราของเราอีกหนึ่งคุณรุตครับ นี่ขอดู outfit ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมเขาก็ใช้การ styling ด้วยถุงเท้านะครับแล้วก็เป็นซาฟารีแล้วก็เนคไทนะครับอ่ะเพื่อนๆเป็นไงครับ พอ styling ออกมาปุ๊บเนี่ย ดูเป็นคุณชายเลยเนาะ แล้วเราก็ถือกับกระเป๋านี้ สบายๆ เท่ๆ ปกคอออกมาโรดีมาก อันนี้ครับเพื่อนๆ ผมให้ดูว่าปกคอของเขาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้ เขาจะโรพอดีเลย สำหรับวันสบายๆ ชิลๆนะครับ แล้วก็รีบๆ เราก็สามารถที่จะเอาแจ็คเก็ต1ตัวเนี่ยมาใส่ได้เลยเพื่อนอยากได้ทุกอย่างเลยทำยังไงดี อยากได้ทุกสีด้วย มีอีกหนึ่งดาราที่อยากแนะนำนะครับ ดาราหน้าใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมดีมนะครับ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมดีมนะครับจากทีม The Decorum ครับผม
นี่อีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
ดูการ styling ของเขาในวันนี้ซะก่อน ก็สามารถที่จะแวะมาเจอได้นะครับ
ครับยินดีต้อนรับครับ Decorum
นี่
ครับผม
เพื่อนๆรู้ไหม ผมมองอะไร เพื่อนๆข้างหลังขออนุญาตนะครับ
ครับ
เพื่อน แมวนางกวักบัคคาราช เพราะฉะนั้นใครมา The Decorum นะครับ ก็แวะมาหาคุณ Dream ได้นะครับ
ครับ
เพื่อนๆครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ยังไงก็ต้องจัดนะครับ นี่เขามีเดินไปส่งหน้าร้านด้วย ขอบคุณคุณ Dream ด้วยนะครับนี่แล้วก็ขอบคุณคุณ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
Dream แล้วก็ทีมงานของ The Decorum Penthouse ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมีการนำเสนอว่าหลังที่เอาไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ feeling ของการใช้ detail ต่างๆ แบบเจาะลึกละเอียดของกระเป๋าใบนี้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถจะติดตามคลิปต่อไปได้เลย ผมจะปล่อยคลิปเนี่ยพร้อมกัน เนื่องจากตอนนี้คลิปในช่อง MARTINPHU ยาวมากครับ ก็เลยขอแบ่งเป็นคลิปละครึ่งชั่วโมงครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับ ยังไงฝากกด subscribe ช่อง MARTINPHU ด้วย วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ